ประเด็นเรื่องไอ้ รถไฟความเร็วสูง3สนามบินเนี่ยผมเองในนามของประธานสมาพันธ์คนงานรถไฟเนี่ยก็ได้มีการติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยังไม่มีการก่อสร้างโครงการเริ่มต้นโครงการ เพราะว่าด้วยความกังวลหลายประเด็นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ที่รถไฟต้องนำให้ทางเอกชนไปใช้ประโยชน์ โครงการเนี่ยต้องบอกว่า วัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะเชื่อมเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะ พัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก เขาเรียกอะไรของไอ้พรบ EEC นะเป็นพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก เป็นการของวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมต่อ3สนามบิน นะอันนี้พูดถึง3สนามบิน เป็นวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาพื้นที่บริการรถไฟให้กับผู้ที่ได้รับการประมูลเป็นผู้ชนะการประมูล โครงการเนี่ยก็คือใช้เงินลงทุนประมาณ 224,000 กว่าล้านเนาะ ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ แต่ทีนี้อย่างที่ดร.สุรเชษฐ์พูดมาในเบื้องต้นว่าการลงทุนโครงการขนาดใหญ่เนี่ย หาว่ามันต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า และความโปร่งใสเป็นหลัก ประเด็นแรกคือความคุ้มค่าเนี่ยกำลังจะพูดว่า อย่างที่ดร.สุรเชษฐ์พูดเนี่ยการทำรถไฟความเร็วสูงโดยหลักจะเป็นการเชื่อมระหว่าง terminal แต่รถไฟความเร็วสูงของ3สนามบินเป็นการเชื่อมเมือง เชื่อมเมืองเชื่อมจังหวัดสมุทรปราการชลบุรีแล้วก็ระยองนะ ระหว่างทางเนี่ยก็คือจะมี terminal มีสถานีอยู่ที่ประมาณแค่5สถานีจากผมกำลังจะอธิบายให้ฟังว่าโครงการเนี่ย ความเร็วสูงด้วยจริงหรือไม่นะ ระยะทางคุณดอนเมืองจนถึงสุวรรณภูมิแล้วก็ไปยังอุตภเปาเส้นทางประมาณ220กว่ากิโล นะฮะ ในช่วงแรกจากดอนเมืองมาสุวรรณภูมิอยู่ประมาณสัก20กว่ากิโล อีก200กว่ากิโลเนี่ยอีก200กิโลโดยประมาณเนี่ย จากสุวรรณภูมิไปยังอุตภเปาเนี่ยนะ มีอยู่5สถานี นั่นหมายความว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงโดยหลักเนี่ยทางเทคนิคความเร็วสูงก็คือความเร็วไม่น้อยกว่า250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในเงื่อนไขที่เขาคุยก็คือว่าในเขตเมืองจะวิ่งแค่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือตั้งแต่ระหว่างดอนเมืองมายังสุวรรณภูมิ แต่จากสุวรรณภูมิไปถึงอู่ตะเภาเนี่ยใช้ความเร็ว250แต่ถ้าเรามองดูในบริบทของการเดินทาง200กว่ากิโลเนี่ย200กิโลเนี่ยมี5สถานี นะถ้าเราเอา5หารด้วย200มันก็คือประมาณ40กิโลต่อสถานี ผมถามว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยถ้าคุณจะ start up ที่250ไปยังสถานีต่อไปจากสุวรรณภูมิไปชลบุรี วิ่งไม่ถึงนะฮะผมบอกให้สตาร์ทอัพแค่ไม่ถึง200กิโลหรอกแค่140 150ก็ถึงสถานีละ อันนี้นัยยะก็คือว่าผมมองว่าตรรกะของการ เขาเรียกเงื่อนไขของการใช้ความเร็วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เป็นความเร็วสูงละ อันนี้ประเด็นแรกที่ผมมองนะ แล้วเราต้องอย่าลืมว่าการก่อสร้างการใช้รถไฟในการบริหารเขาเรียกอะไรเดินทางการขนส่งโดยระบบราง ถ้า ต้นทุนของการบริหารโครงการเนี่ย ถ้ามันเป็นความเร็วสูงกว่าความเร็วปกติก็คือประมาณอยู่ที่150 160ไม่เกิน ต้นทุนการลงทุนโครงการจะต่ำกว่านะอันนี้ผมมองอย่างนี้ก่อน โอเคล่ะ คุณบอกว่าจะใช้ความเร็ว250ผมบอกว่าในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ เพราะมันมีถึง5สถานี อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังบอก ประเด็นที่สองโครงการเนี่ยมันเริ่มต้นแบบ เขาเรียกอะไร ไม่โปร่งใส ไม่โปร่งใสในกรณีที่ว่ามันมีการเร่งรัดมีการรวบรัดการจัดทำโครงการ เราลองมาดูไทม์ไลน์ของการเกิดโครงการนี้นะ 224,000 กว่าล้าน เริ่มต้นเนี่ย ช่วงปี 61 เนี่ย มีการประชุมเพื่อที่จะเปิดโครงการรถไฟความเร็วสูง ในช่วงเดือนพฤษภา 61 ก็จะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาปีมีนา 61 เนี่ยคณะรัฐมนตรีมีการประชุมในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสามสนามบินรถไฟความเร็วสูงมีนา 61 พอมาถึงพฤษภา 61 มีประกาศพระราชกฤษฎีกาว่าพระราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอันนี้คือพฤษภา 61 มิถุนา 61 คณะกรรมการสิ่งแวดล้อม ผ่าน EIA นะพฤศจิกา 61 เปิดซอง ผมถามว่าในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึงพฤศจิกาเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ไม่ถึงปี กับโครงการที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ซึ่งมันจะต้องศึกษาผลกระทบเป็นหลักเพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการจะทำโครงการเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขต้องทำศึกษาสิ่งแวดล้อมต่างๆผลกระทบ ปี 61 พฤศจิกามีการเปิดซองยื่นซองเปิดซอง มีผู้ซื้อ ซองทั้งหมด31ราย แต่พอมีการประมูลจริงๆมีแค่2ราย ก็คือกลุ่มของบริษัท BSR นะซึ่งก็จะเป็นพวก BTS Group Holding กับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มบริษัทเจริญโภคภัณฑ์และพันธมิตร ก็คือ CP ก็เป็นไปตามที่ได้มีการปักธงไว้ตั้งแต่เริ่มปี 59 นะ ที่เซี่ยงไฮ้นะ มีการรถโชว์ไปถึงตรงนั้นแล้วก็มีการวาง พูดง่ายว่าธงว่าบริษัทนี้จะต้องเอาพื้นที่ตรงนี้ไปภาคตะวันออกก็ให้กับ CP ก่อนมีการประมูลนะแต่ท้ายที่สุดก็เป็นไปตามธงที่เขาตั้ง นะก็คือพอชนะการประมูลก็คือบริษัท CP ได้ภาคตะวันออกไป ส่วน ของทางใต้ก็เป็นอีกกลุ่มทุนหนึ่งอันนี้เราจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้น ฮะ ติดเจ้าสวน <laughs> คือพอเรามามองถึงจุดนี้โอเค แล้วมันไปยังไงต่อ พอหลังจากที่เราดูว่าสัญญาโครงการเนี่ยก่อนที่จะมีการประมูลเนี่ย ผู้ที่จะยื่นซองเนี่ยยอมรับเงื่อนไขทุกกรณีของการประมูลใน TOR นะ เอามาในแล้วเราอย่าลืมว่าการประมูลครั้งนี้มันเป็นแบบ อะไร international bidding เนาะ เป็นการประมูลแบบเขาเรียกอะไรเป็นสากล เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าประมูลเนี่ย ก็ควรจะทำตามหลัก TOR ที่เขียนไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่พอชนะการประมูลไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้ว ใน TOR ของการเซ็นสัญญาบอกว่า สิ่งแรกเลยก็คือก่อนที่คุณจะเริ่มโครงการระยะที่2นะ ระยะแรกเลยก็คือคุณจะต้องปรับปรุง Airport Rail Link ในช่วงก่อนตั้งแต่วันลงนามในสัญญาภายในเวลา2 ปีคุณต้องปรับปรุงตัว Airport Rail Link ให้มีความพร้อมในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาระบบอาณัติสัญญาณระบบสถานีอะไรต่างๆเพื่อรองรับผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้น ผ่านมา2 ปีไม่มีการดำเนินการในส่วนนี้ อ้างเหตุผลว่าติดโควิด พอดีก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงโควิดเข้ามาพอดี CP ก็ใช้ เขาเรียกอะไรตรรกะในเรื่องของการที่ไม่เข้าไปบริหารจัดการ Airport Rail Link ตามที่มีอยู่ในเงื่อนไขของ TOR ไม่ทำก็เพราะว่า รัฐบาลมี นโยบายก็คือมีกฎหมายออกมาว่าห้าม อะไรอย่างนี้นะในเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดอันนี้เราก็พอฟังได้ เมื่อ2 ปีครบ ระยะสัญญาแรกที่จะต้องทำปรับปรุง Airport Rail Link ไม่ได้ทำอันนี้ผมมองว่ามันเป็นการผิดเงื่อนไขแต่แรกเริ่มแล้วอย่างที่ทางท่านวีระพูดมันผิดตั้งแต่แรกแล้ว แต่พอมาเข้าปีที่สอง 2 ปีให้หลังจากปี62มาถึง64ใน TOR เขียนไว้ว่าเอกชนเนี่ยจะต้องเข้าบริหารจัดการ Airport Rail Link แต่ต้องจ่ายเงินค่าให้สิทธิ์กับการรถไฟ 1671 ล้านก่อน นะตรงนี้ เราต้องอย่าลืมว่า Airport Rail Link เนี่ย รถไฟบริหารจัดการมา10 ปีโดยประมาณ10 กว่าปี เริ่มต้นตั้งแต่ขาดทุนปีละ300 กว่าล้านจนเข้าสู่ความคุ้มทุนและเริ่มจะมีกำไร แต่พอถึงกำหนดเวลาปุ๊บเอกชนได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการ ซึ่งเงื่อนไขบอกว่าจะต้องจ่าย 1671 ล้านแต่พอเอาเข้าจริงไม่ได้จ่าย มีการทำ MOU ด้วยนะว่าขอแบ่งจ่ายขอเลื่อนจ่ายก็คือบิดพลิ้วบิดเบี้ยวที่จะไม่จ่าย 1671 ล้านอาจจะบอกว่าตังค์ไม่มีเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้พอไปถึงจุดนั้นความเสียหายแรกที่มันเกิดขึ้นกับรถไฟทันทีเลยตรงนี้ก็คือว่า Airport Rail Link ใช้งบการก่อสร้างลงทุนมา 35,000 กว่าล้านโดยประมาณเนาะ ถามว่าถ้าวันที่ 24 ตุลาเนี่ยเอกชนจ่ายเงินค่าให้สิทธิการรถไฟเนี่ย 1671 ล้านแล้ว รถไฟก็จะได้เอาเงินก้อนเนี่ยไปชำระหนี้ ที่ไปกู้มาลงทุนในเรื่องของ Airport Rail Link เท่ากับเป็นการลดหนี้ไปหมื่นกว่าล้านลดอัตราดอกเบี้ยไปในตัวด้วย อีก 20,000 กว่าล้านรัฐบาลก็จะแบกภาระให้กับการรถไฟ แต่พอเอาเข้าจริงไม่เป็นตามที่เราคุยกันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่อยู่ใน TOR อันนี้คือผิดสัญญาผมมองอย่างนี้นะ แล้วท้ายที่สุดนอกจากผิดสัญญาไม่จ่ายยังมีการขอทำ MOU แบบเลื่อนจ่ายแบ่งจ่าย โดยแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดทีแรกบอกว่าจะเอา10 ปีรถไฟบอกไม่ได้ต้องขอเป็น7 ปี7 ปีเนี่ยแบ่งจ่ายปีละประมาณ1,000 กว่าล้าน โดยประมาณแล้วปีสุดท้ายเนี่ย ก็ไปจ่ายส่วนที่เหลือให้เต็มจำนวน อันนี้ผมก็เลยมองว่าแต่ ตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่า CP ได้บริหารจัดการ Airport Rail Link แล้วนะ รายได้และค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยรถไฟไม่ได้เข้าไป ดูในรายละเอียดตรงนี้เลย ซึ่งถ้าเราดูจากข้อมูลเท็จจริงหรือไงก็ผมไม่ชัดเจนนะ อาจจะต้องฝากทางสตง.ช่วยตรวจสอบหน่อยละกันได้เรื่องเกี่ยวกับ รายได้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัท CP หรือ AC เอราวัณเข้ามาบริหารจัดการโครงการ Airport Rail Link แล้วเนี่ย เดิมเนี่ยรถไฟทำอยู่เนี่ย มีค่าใช้จ่าย ปีละประมาณ300กว่าล้าน แต่ พอ CP เข้ามาบริหารจัดการมีค่าใช้จ่าย300ล้านต่อเดือนอันนี้ผมไม่ชัดเจนว่ามันเป็นข้อมูลที่เท็จจริงหรือเปล่าอยากฝากสตง.ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะอันนี้คือความเสียหายที่รถไฟเกิดขึ้นละ ประมาณนี้ ประเด็นต่อมาก็คือว่าการแก้ไขสัญญาเนี่ยที่จะให้เป็นไป อันนี้ผมพูดต่อนิดนึง ก่อนที่จะมีการชำระเงิน เมื่อ 24 ตุลา 64 วันที่ 20 ตุลาเนี่ยมีการลงนาม MOU ร่วมกัน ขอแก้ไขสัญญาโดยจ่ายให้การรถไฟ 10% เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขสัญญา ก็จ่ายมาพันกว่าล้าน นะ แล้วก็มีการใน MOU ก็บอกว่า ถ้าภายใน3 เดือนสัญญาแก้ไม่ได้จะยึดเงินตัวนี้เลย แต่พอเอาเข้าจริงมันก็ไม่เป็นตามนั้นผมก็ไม่ชัดเจนนะข้อมูลพวกนี้แต่ว่าชัดเจนก็คือว่าเขาจ่ายเงินให้กับรถไฟเนี่ยพันกว่าล้านเพื่อเป็นหลักประกันว่าสัญญาจะต้องมีการแก้ไขและจะได้เริ่มโครงการได้ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่เรามอง ในขณะเดียวกันเนี่ย การทำงานในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ใน TOR บอกว่า ถามว่าอันเนี้ย TOR บอกว่าเมื่อผู้ชนะการประมูลเนี่ยนะ สิทธิที่ผู้ชนะการประมูลจะได้รับก็คืออะไร การบริหารจัดการที่ดิน ก็คือหมายความว่าจะได้ที่ดินมักกะสันไป150ไร่ ที่ดินศรีราชาอีก25ไร่ ที่ดิน ที่อยู่ในแนวเขตของการบริการรถไฟเนี่ยอยู่ประมาณอีก900กว่าไร่ แต่ท้ายที่สุดมันจะมีพรบ EEC ที่เข้ามาสนับสนุนเขตเขาเรียกพรบเขตส่งเสริมเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก เพราะนั้นถ้าเรามองของภาพใหญ่นะหมายความว่าที่เขาเรียกอะไรที่ดีพรบที่บอกว่าเป็นเขตส่งเสริมเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกก็หมายความว่า ตลอดเส้นทาง220กว่ากิโลที่รถไฟพาดผ่านไปเนี่ยที่ดินสองข้างทางเนี่ย คุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ ตามพรบนี้ แล้วท่านทราบไหมว่าทำไมรถไฟความเร็วสูงถึงต้องเลี้ยวหลบไปที่ฉะเชิงเทรา เพราะว่าการทำรถไฟความเร็วสูง3สนามบินเนี่ยถ้าเอาหมดเป็นการเชื่อมสถานีทำไมไม่ออกจากสุวรรณภูมิไปเส้นมอเตอร์เวย์ตรงเข้าไปชลบุรีไประยองเลย แต่เหตุใดทำไมต้องวนวกเข้าไปสู่ ศรีราชา ฉะเชิงเทรา ซึ่งทราบว่าตรงนั้นก็มีที่ดินของเจ้าสัวจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน หลักหมื่นไร่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งสถานีที่แทนที่ความเร็วสูงมันจะวิ่งตรงแต่มันต้องวิ่งเลี้ยว ซึ่งมันก็ผิดหลักทางเทคนิคในเรื่องของการทำความเร็วสูงนะ อันนี้ผมก็มองอย่างนี้ ทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมาเนี่ยถามว่าตกลงเนี่ย รัฐได้ประโยชน์หรือรัฐเสียประโยชน์ เป็นการเอื้อกลุ่มทุนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งรัดโครงการไม่ว่าจะเป็นการ ยอมที่จะให้มีการแก้ไขสัญญา เป็นไปตามเนี่ยและท้ายที่สุดผมบอกว่ารถไฟไม่ได้อะไร รัฐเสียหาย ทั้งที่ การขนส่งระบบรางเนี่ยเป็นการขนส่งสาธารณะซึ่งจะต้องตอบโจทย์ทางสังคมในเรื่องของการเดินทางนะ นี่ถือว่าเป็นโครงการใหญ่แล้วก็ มันจะเชื่อมร้อยเส้นทางต่อจากนี้ไปอีก มันก็มีคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากจะถามถึงผู้ที่รู้เกี่ยวกับเงื่อนไขของการแก้สัญญาเนี่ย ในส่วนตัวผมเองมองว่าการแก้ไขสัญญาที่มันเป็นสาระสำคัญเนี่ย สามารถทำได้จริงหรือไม่ เพราะเราอย่าลืมว่าจากที่บอกว่าเอกชนลงทุนไปก่อน พอเข้าปีที่6รัฐก็จะชำระผ่อนส่งเป็น10 ปีนะ จนครบหลักแสนกว่าล้านเนี่ยรู้สึกรัฐจะลงทุนอยู่ประมาณ140,000 กว่าล้านนะ ในโครงการ220,000 กว่าล้านเนี่ยรัฐลงทุนให้140,000 กว่าล้านโดยประมาณ 160,000 อะไรก็ประมาณในตัวเลขนะ แต่ท้ายที่สุดพอแก้ไขสัญญากลับกลายเป็นว่าจะให้รัฐออกทุนให้ก่อน แล้วผมก็เลยตั้งคำถามว่าตกลงสัญญาเนี่ยมันเป็นสัญญารัฐร่วมทุนหรือรัฐลงทุนหรือรัฐให้ทุน คำถามที่มันต้องตอบนะผมว่ารัฐบาลต้องตอบในเรื่องนี้ว่าตกลงรัฐร่วมทุนหรือรัฐให้ทุน ถ้ารัฐให้ทุนผมก็บอกว่ารถไฟทำเองก็ดีกว่าไม่จริงหรือ ประมาณอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เรากังวลและมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรถไฟ ท่านรู้ไหมครับว่าพอโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทางการรถไฟเองก็หวั่นวิตกในเรื่องของ จะต้องเขาเรียกอะไรผิดเงื่อนไขตามที่กำหนดไว้ใน TOR ที่ผ่านมาในการรถไฟมีการตัดเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะส่งมอบแล้วไม่ว่าจะเป็นการเวนคืนที่เส้นภาคตะวันออกทั้งหมด หรือแม้แต่การปรับพื้นที่มักกะสัน150 ไร่เพื่อที่จะส่งมอบ แต่เอกชนก็บอกว่า ยังไม่สามารถที่จะขอ บัตรส่งเสริมการลงทุนได้เพราะว่า BOI เนี่ยเพราะว่ารถไฟ มอบพื้นที่ให้ไม่ได้ทั้งหมด 100% ทั้งที่พื้นที่แค่ 1% เท่านั้นเองก็คือตัวลำรางสาธารณะที่มันอยู่ในมักกะสัน และมันยังไม่เกี่ยวโยงกับไม่เป็นอุปสรรคต่อการเริ่มโครงการเลยสักครั้ง แต่เจตนาคุณบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ทำก็อ้างเหตุผลเล็กน้อยเป็นเอามาเป็นเหตุผลใหญ่ในเรื่องของการ ไม่ลงนามในสัญญาเพื่อที่จะลงมือก่อสร้างโครงการ สิ่งที่รถไฟเสียหายผมกำลังอยากจะชี้ให้ฟังก็คือว่าเสียหายอย่างไร เสียหายแรกคือรถไฟขาดโอกาสได้เงินค่าให้สิทธิ์ 1671 ล้าน เสียหายที่สองถ้าโครงการคุณเดินไปตาม TOR เงื่อนไขที่ระบุไว้ภายใน5 ปี2 ปีแรกคือการปรับปรุงอีก3 ปี อีก3 ปีนี่คือการลงทุนการก่อสร้างโครงการเดินรถทั้งหมดทั้งระบบ รถไฟจะได้อะไรได้เงินส่วนต่างได้เงินตอบแทนจากการเดินรถ เมื่อโครงการคุณไม่เกิดถามว่ารถไฟก็ไม่มีรายได้ในส่วนนี้รถไฟขาดรายได้จากการให้เช่าที่ดิน50 ปี ตรงนี้ผมถามว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเคยนึกไหมว่ามันเสียหายการรถไฟ และความยังไม่มีความชัดเจนเลยว่า ตกลงการก่อสร้างจะเริ่มเมื่อไหร่ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ยังไม่มีการเคาะออกมาเลยว่าตกลงเนี่ย deadline วันไหน เพราะเวลามันเลยล่วงมาจะ5 ปีแล้ว แล้วถ้ามันทอดยาวไปอีกสัก5 ปีอันนี้ความเสียหายเกิดจากใคร ความเสียหายต่อมาก็คือว่ารถไฟเนี่ยในเมื่อโครงการคุณไม่เกิดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรถไฟไม่สามารถใช้พื้นที่ที่จะต้องส่งมอบไปใช้ประโยชน์ได้ อย่าลืมว่ารถไฟมีโครงการเดินรถอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนะจาก บางซื่อไปศรีศาลายา และอนาคตในเฟสแรกเนี่ย100 กิโลแรกเนี่ย รถไฟจะต้องเดินรถที่เป็นระบบไฟฟ้าไป ผมถามว่าในเมื่อคุณไม่เริ่มโครงการแล้วทุกอย่างมันไปต่อยังไง รถไฟก็ต้องหยุดชะงักในเรื่องของการเริ่มโครงการที่มีไว้ตั้งก่อนหน้านี้ ก็เลยตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยใครได้ประโยชน์หรือใครเสียประโยชน์ แต่ที่ผมชัดเจนเลยก็คือรถไฟเสียประโยชน์แน่ๆประชาชนเสียประโยชน์แน่นอน เพราะฉะนั้นอยากฝากถึงรัฐบาลว่าเรื่องนี้ต้องทบทวนและพิจารณาและอย่าลืมว่าการแก้ไขสัญญาเนี่ย มันจะนำไปสู่ความเสียหายหรือไม่เดี๋ยวจะเข้าข่ายแบบโคบเวลนะผมมองอย่างนั้น แล้วการประมูลที่เป็นระบบ international bidding เนี่ย มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับเอกชนต่างที่จะมาลงทุน ประมูลงานโครงการต่างๆเนี่ยถามว่า ถ้าคุณบอกว่าสัญญาแก้ไขได้อันนี้ ถ้าเป็นผมผมก็ชนะการประมูลไว้ก่อนแล้วไปขอแก้ทีหลังอันนี้มันเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกับคู่แข่งขันหรือเปล่าอันนี้ อย่าลืมว่ามันเป็นสากลแต่คุณพลิกไปพลิกมาในเรื่องของการทำ TOR เนี่ย ผมมองว่าเรื่องนี้ถ้าใครแก้ไขก็จบไม่สวยเหมือนกันอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เบื้องต้นเลยครับขอบคุณครับ